กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับรายการ B Studio อีกเช่นเคยนะครับ กับคลิปพิเศษวันนี้ตอนพิเศษนี้กับสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการใส่กรอบสินค้าของเว็บ Lazada หรือว่าเว็บ Shopee กันนั่นเองนะครับก่อนอื่นต้องบอกกันว่าผมไม่ใช่ได้เป็นสปอนเซอร์หรือใดๆนะครับผมอันนี้ผมตั้งใจจะมาสอนจริงๆ เนื่องจากผมได้ขายสินค้าบนออนไลน์เหมือนกันนะครับ ดังนั้นอยากจะมาแชร์เทคนิควิธีการง่ายๆสำหรับการตัดต่อ ในคอมพิวเตอร์เลยครับที่จริงในมือถือก็ทำได้นะครับ แต่ว่ามันมีบางฟังก์ชันที่ยังไม่ค่อยละเอียด แต่สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าการทำในคอมพิวเตอร์มันค่อนข้างที่จะไวมากนะครับ ก่อนอื่นเตรียมชิ้นงานแค่ 2 แบบนะครับ อย่างที่ 1 คือ 1 เตรียมกรอบนะครับ อย่างที่ 2 คือเตรียมรูปภาพสินค้าของเราเท่านั้นเองนะครับ เพียงแค่ 2 อย่างแล้วเรามา mix กันนะครับโอเค อันดับแรกก็คือลาก ไปหากรอบมาก่อนนะครับ กรอบนี้ก็ตาม Seller Center ต่างๆ ได้เลยนะครับ ของ Shopee หรือว่า Lazada ก็ตามนะครับ ยกตัวอย่างผมจะเอามาสัก 1 กรอบนะครับ สมมุติผมเอาในเน็ตเลยก็แล้วกัน เอาแบบคนรูปภาพนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ผมจะเอาเป็นกรอบนี้เลยนะครับ ไปดาวน์โหลดรูปภาพมานะครับ ใครจะคัดลอกมาก็ได้นะครับ หรือว่าดาวน์โหลดไว้ในเครื่องเลยก็ได้ครับสำหรับผมแล้วผมทำง่ายๆเลยครับ คลิกขวาแล้วก็คัดลอกรูปภาพนะครับ แล้วค่อยไปเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปสร้าง create new ก่อนนะครับ สร้าง create new ในขนาดความกว้างสูงเท่ากันนะครับ อันนี้ผมจะยกที่ 500 คูณ 500 พิกเซลนะครับ resolution อยู่ที่ 150 ก็แล้วกัน 150 นะครับ แล้วขนาด RGB เป็น 8 บิตนะครับ กด create มันจะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แล้วเราก็กด Ctrl V หรือวางนั่นเองนะครับ กด Ctrl T Thailand ครับ แล้วก็ยืดเขานะครับ เมื่อกี้เราคัดลอกไปแล้วเขาก็เลยวิ่งมาให้เรานะครับ โดยปกติแล้วกรอบที่ของ Lazada หรือว่า Shopee เขาจะมีสเกลที่ กว้างคูณยาวเท่ากันนะครับ ดังนั้นเราก็ไม่ได้ปรับหรืออะไรมากมายนะครับ ทีนี้เราได้ตัวกรอบตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะทำการเจาะไอ้สีขาวตัวนี้ออกให้เป็น transparent นะครับ หรือว่าพื้นหลังโปร่งนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะซ้อนกับ layer ของตัวสินค้าของเราได้นะครับ ทีนี้วิธีการทำก็ ง่ายๆนะครับ เราจะเอาเก็บไว้ใช้ในงานอื่นๆได้นะครับ เรากด ขออนุญาตกดลบก่อนนะครับ ลบ background ทิ้งก่อนครับ เวลาเจาะ เราใช้ยางลบมหัศจรรย์ครับไปที่ด้านซ้ายนะครับ เลือก รูปภาพยางลบที่เป็น 3 ดาวตรงนี้นะครับ ผมเรียกว่ายางลบมหัศจรรย์นะครับ คลิกเข้าไป 1 ครั้งแล้วก็ยิงเข้าไปที่เนื้อขาวๆนะครับ ดังนั้นยางลบมหัศจรรย์เขาจะทำการ ยิงตัวเคลียร์ไอตัวสีขาวออกให้หมดนะครับ ทีนี้เราก็รีบเซฟเก็บไว้เลยนะครับ ไว้ใช้ในงานอื่นๆได้นะครับ กดเซฟนะ ไปที่ไฟล์ Save As เป็น PNG ได้เลยนะครับ เซฟแบบรวดเร็วนะครับ เป็น PNG โอเค แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ Shopee กดเซฟนะครับ Shopee 1 โอเค เราเซฟไว้แล้วนะครับ เราเซฟเป็นระดับของความใหญ่ไปเลยนะครับกดโอเค ละเอียดสูงนะครับ ทีนี้เราเซฟไว้ละ ไว้ใช้ในงานอื่นแล้วนะครับ ทีนี้เราต้องเตรียมรูปภาพของเราออกมาก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่ารูปภาพของทุกท่านต้องเป็นพื้นหลังสีขาวด้วยหรือเปล่านะครับ แต่รู้สึกว่ากฎของ Shopee กับ Lazada จะต้องเป็นพื้นหลังสีขาวนะครับ แต่ตัวอย่างนี้ผมจะเอาภาพที่ใกล้เคียงออกมาก็แล้วกันนะครับ โอเคพอดีผมขายสินค้านี่อยู่ แต่ยังไม่ได้ลงใน Shopee หรือ Lazada นะครับ ตอนนี้เพิ่งเอาเข้ามานะครับ ผมก็ลากเข้ามาในนี้ได้เลยนะครับ พอลากเข้ามาแล้ว เราก็ขยายสเกลของเขานะครับ ขยายในสเกลที่ต้องการนะครับ โอเค ต่อไปมันในเรื่องของ layer เราก็เอาตัว layer ของ กรอบขึ้นไปด้านบนสุดนะครับ ลากขึ้นไปด้านบนสุดเลย เพื่อที่จะให้กรอบเขาทับกับตัวรูปภาพนั้นอยู่นั่นเองนะครับ โอเค พวกไอตารางนี้อย่าไม่ต้องสนใจนะครับผมเวลาเราเซฟออกมาแล้ว เราต้องเซฟเป็น JPEG นะครับ เพื่อที่ไอเวลาเราเซฟเป็น JPEG ในระดับของโปรแกรมเขาจะคำนวณเป็นพื้นที่สีขาวให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับผม อันนี้ปล่อยไว้ได้เลยนะครับ ปล่อยไว้ได้เลย ผมจะเอาสเกลประมาณนี้นะครับ สเกลประมาณนี้ แล้วทีนี้ในเรื่องของสอนการปรับแสงนิดหน่อยนะครับ บางครั้งแสงกรอบกับแสงตัว สินค้าของเรามันจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเข้ากันนะครับ เราก็อาจจะมีการปรับนิดหน่อยแต่อย่าปรับมากครับ เนื่องจากสินค้าเราเป็นสินค้าที่ใช้งานจริง แล้วก็ ให้ลูกค้าได้เห็นจริงๆนะครับผมดังนั้นอาจจะปรับนิดหน่อยพอนะครับ เรื่องของความคมชัด ก็ได้นะครับ กด Ctrl L นะครับ คลิกที่รูปภาพ กด Ctrl L ปรับในเรื่องของความคมชัดนะครับ ผลักปุ่มตัวนี้ครับ ที่เป็นสามเหลี่ยมซ้ายขวาหรือตรงกลางตรงนี้นะครับ ผมผลักมาฝั่งนี้นะครับ เพื่อให้เขาเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ผลักตัวนี้เพื่อให้เขาสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ พอเดี๋ยวมากกว่านี้มันจะดูไม่น่าเชื่อถือนะครับโอเค กดโอเคครับ ทีนี้เราได้ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็อาจที่จะ บางคนก็ไม่ต้องพิมพ์อะไรละ เซฟอัปโหลดขึ้นใน Shopee ได้เลย แต่บางคนก็อยากจะมีนิดนึงนะมีนิดนึง อาจจะอยากใส่ฟอนต์นิดนึง เราก็ทำง่ายๆครับ เราก็สามารถ พิมพ์เข้าไปได้เลย อย่างเช่นคำว่า เซล จำไอ อาจจะพิมพ์ว่าขายดีอะไรเงี้ยครับ ขายดีมาก สมมุตินะครับ เดี๋ยวผมขอปรับสเกลฟอนต์ก่อนนะครับ กด Ctrl T ปรับสเกลฟอนต์ก่อนนะครับ ขี้เกียจไปปรับไอตัวนั้นละ ปรับตัวไอตัวเลขขี้เกียจไปปรับแล้วครับ บางคนก็จะใส่อย่างนี้นะครับ หรือจะใส่เป็น 70% 90% หรือโค้ดส่วนลดก็ได้นะครับ หรือใส่เป็นเครดิตร้านก็ได้เพื่อที่จะไม่ต้องให้ใคร Copy ของเราไปนั่นเองนะครับ โอเค ไปที่งานต่อไปเลยนะครับ ก็คืองานตัว Lazada เดี๋ยวเราไปหาก่อนนะครับ ว่า Lazada ก็ทำคล้ายๆกันนะครับLazada ตัวนี้หรือเปล่า โอเค Lazada ครับ คัดลอกนะครับ คัดลอกรูปภาพหรือ Save As เข้าไปก็ได้ครับ แต่ผมคัดลอกก่อนเพราะว่ายังไงพื้นหลังเราต้องไปเจาะแล้วก็เก็บไว้ในอนาคตอยู่แล้วนะครับ ไปที่ไฟล์ Create นะครับ Create New ขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมครับ ความกว้างความยาวต้องเท่ากันเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเขาปรับมาแล้ว Resolution เอาที่ 150 มาตรฐานนะครับ กด Create นะครับ หลังจากนั้นกด Ctrl V นะครับ วาง แล้วกด Ctrl T Thailand เพื่อที่จะสร้างสเกลในการปรับ ย่อหดนะครับ โอเค แล้วก็ยืดเขานะครับ ให้ตรงนะครับ ทีนี้ผมจะเก็บตัวนี้ไว้ใช้งานในอนาคต ผมก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ไปที่ background ลบตัวนี้ทิ้งก่อน ขจัดปัญหาตัวนี้ทิ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่เห็นพื้นหลังโปร่งนะ <laughs> กดยางลบมหัศจรรย์นะครับ แล้วก็ ยิงปั้งนะครับ เราก็จะเจาะเขาอยากจะเจาะตัวนี้เพิ่มไหมก็ได้ เจาะตรงนี้เพิ่มก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ อย่าลืมเอาปลายยางลบไปยิงให้แม่นก็แล้วกันนะครับ โอเค ผมก็กดเซฟนะครับ เซฟรูปภาพนี้ไว้ใช้ก่อนในอนาคต เผื่อได้ใช้แน่นอนอะไรเงี้ยครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วทางเจ้าหน้าที่แอดมินของ Shopee หรือ Lazada เขาจะส่งมาให้อยู่แล้วนะครับ พวกกรอบพวกนี้เวลาเรามียอดขายเกิดขึ้นเนาะ เซฟเป็น PNG นะครับ อย่าลืมเลย อันนี้ Lazada 1 กดเซฟนะครับ กดโอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเอารูปภาพมาเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ผมอยากจะเอา ตัวนี้เข้าไปใส่บ้างนะครับ ตัวผู้ชายตัวนี้ แล้วก็เลื่อน กรอบอยู่ด้านบนสุดนะครับ โอเค แล้วก็สเกลผู้ชายนิดนึงนะครับ สเกลให้เขานิดนึง ประมาณนี้นะครับ แล้วผมอยากจะใส่คำว่าอะไรดีนะ ใส่คำว่าใส่ราคาก็ได้นะครับ หรือว่า hot อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ ใส่คำว่า hot ดีกว่า OT ใส่คำว่า hot นะครับ ประมาณตรงนี้ดีกว่า ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ง่ายๆ เพียงแค่ ถ้าทำจริงๆเรามีกรอบอยู่แล้วทำจริงๆไม่ถึง2นาทีนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าเราก็มีรูปภาพอะไรเตรียมทุกอย่างแล้วนะครับ อันนี้พอดีเรียบร้อยแล้วเราก็กดเซฟเป็น JPEG ได้เลยนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ Save as หรือว่า ไปแบบ Advanced ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ Export โอเค <laughs> Export ขึ้นไปนะครับ ส่งออกไปที่ Save for Web นะครับ หรือกด Control Shift O แล้วก็ S สิงคโปร์ก็ได้นะครับ ผมจะใช้วิธีนี้บ่อย เพราะว่ามันสามารถที่จะมาเล่นลูกเล่นฝั่งนี้ได้ครับ ปรับเป็น Maximum เลยนะ โอเค ปรับเป็น Maximum อย่าลืม JPEG นะครับ อย่าลืม JPEG เรียบร้อยแล้วกด Save นะครับ กด Save สังเกตตรงนี้ครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้เห็นไหมครับ แล้วคอมพิวเตอร์ของโปรแกรม Photoshop เขาจะปรับเป็นสีขาวให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็น PNG อยู่มันก็เป็นพื้นหลังโปร่งให้นั่นเองนะครับ ทีนี้เราได้แล้วเราก็กด Save นะครับ กด Save แล้วเราไปดูว่ารูปภาพเรามาหรือยังนะครับ ต่อไปเอาตัว Shopee ก่อนนะครับ Shopee ด้วย Shopee กด Ctrl Shift O S สิงคโปร์นะครับ มาแบบวิธีลัดเลยการ Export ไฟล์ออกมานะครับ ตัวนี้ กด Save นะครับ กด Save โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับมาหรือยังตรวจสอบครับ ตรวจสอบรูปภาพตรวจสอบชิ้นงานดูนะครับ ช้านิดนึงนะครับคอมพอดี หลายโปรแกรมเหลือเกินนะครับช่วงนี้ มาแล้วนะครับผมเราก็สามารถที่จะอัปโหลดขึ้นไปใน Seller Center ของ Lazada ได้เลยสำหรับรูปภาพนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับสามารถที่จะอัปโหลดขึ้นไปบน Seller Center ของ Shopee ได้เช่นกันนะครับผม ก็ไม่ยากเลยนะครับผมอันนี้ง่ายๆเลยส่วนรูปภาพที่เป็นกรอบจะสังเกตว่า เป็น PNG แล้วเขาเจาะพื้นหลังนะครับอันนี้เป็น Windows ของผมเป็น Windows 10 จะสังเกตว่ามันทะลุให้เห็นเลยนะครับ ถ้าเกิดเราคลิกเข้าไปแล้วเราก็จะเห็นว่ามันทะลุเข้าไปจริงๆนะครับ มันก็จะเป็นทะลุแบบสีขาวแล้วก็เช็คอีก เรามาเช็คอีกทางหนึ่งก็ตรงนี้ก็ได้ครับมันจะเป็น .png นั่นเองนะครับ กดปิดครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะครับว่ารอบหน้าจะเป็นอะไรแล้วก็เซอร์ไพรส์อะไรบ้างนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม สวัสดีครับ